จะมา ตำ น้ำพริกส้มตำใหญ่ๆ
พริกส้มตำใหญ่ๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว เรา ไปเดี๋ยวเรื่องของกันไปฉี่ก่อนนะคะ
มาฉี่กันเหรอคะ
ปวดฉี่นะคะ
โอเคเราน้องแก่นใจแป๊บหนึ่งนะคะ
ยังไม่ฉี่ ก็ใส่ด้วยด้วยใส่ด้วย
ใส่กล้วยได้เหรอลูก ค่ะ
ใส่ด้วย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  เอ๊ะ
พอแล้วล่ะค่ะลูกขา
ยัง นี่ผมใส่ด้วยเข้าไปด้วย
ค่ะใส่กล้วยพอแล้วค่ะ
ใส่ด้วยด้วยใส่ด้วยด้วยใส่ด้วย ใส่ด้วยได้ค่ะ
ระหว่างรอร้องเพลงก่อนได้ไหมคะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R 1 2 3 4 5 6 7
แต่เหวน
เราไปเซเว่นใหม่
อ้าว
เว่นใหม่เปิดใหม่ เซเว่นใหม่เปิดใหม่เว่นใหม่เปิดใหม่เซเว่นใหม่เปิดใหม่เซเว่นใหม่เปิดใหม่
<laughs>